สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
พบกับรายการ Bonus Life โบนัสแห่งวัยนะคะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวสาระน่ารู้เพื่อสุขภาพที่ดีที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ
ทาง Rama Channel นะครับ True Vision ช่อง 80 นะครับ ทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกาครับ
โดยมีดิฉันอดุลโรจน์เลี่ยมทองเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
ค่ะ ดิฉันปริชาติรักมากค่ะ
แล้วก็ผมนะครับ น้องคนสุดท้องครับ แม็กบุญยฤทธิ์ดุพิบูลผลครับ
ค่ะ
อยากทราบจังเลยวันนี้แขกสนทนาเราเป็นใครคะพี่นิด
สุดยอดมากครับ น่ายกย่องมากๆเลยฮะอาจารย์ท่านนี้
อืม พี่เบิร์ดเหรอจ๊ะ อะเป็นอะไรอ่ะแม็กเป็นอะไรคะพี่นิด
ผมก็ทำไม่ค่อยเป็นเหมือนกันครับ แต่บอกว่าแหมสุด
อ๋อ
เขา
ยอด
ประทับใจมาก
อ
ใช่ครับประทับใจ
เพราะว่าอาจารย์ท่านนี้เนี่ยท่านสละเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตเนี่ยเขียนตำราเพื่อจะสอนให้นักศึกษาเนี่ยออกมาเป็นครูในการสอนคนหูหนวก
ืม ค่ะ อืม
นึกออกไหมเป็นครูสอนครูอ่ะและเป็นคนเขียนตำราในการสอน
อ๋อ โอ้โหน่าสนใจมากเลย
ใช่ นะครับ น่า
ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ของรายการวันนี้กันดีกว่าค่ะ
ใจมาก
พบกับผู้ที่มุ่งมั่นช่วยเหลืออุทิศตนทั้งชีวิต เพื่อผู้พิการทางการได้ยินกับดร.มลิวัลย์ ธรรมแสง โรคเฉพาะของเพศชายกับต่อมลูกหมากโตในช่วงโบนัสเฮล พาชิมของอร่อยเมนูไทยผสมที่ร้านคุณนาย ช่วงโบนัสทอล์ก
ท่านผู้ชมคะเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าคนเรานั้นเลือกเกิดไม่ได้แต่เราสามารถจะเลือกให้เป็นคนดีและมีคุณค่าในสังคมได้ สุภาพสตรีท่านหนึ่งค่ะที่อยากจะเรียนครูค่ะ พอเรียนครูไปแล้วเนี่ยก็อยากเป็นครูธรรมดานี่แหละค่ะวันหนึ่งชะตาชีวิตผกผันทำให้ต้องได้ไปเรียนวิชาชีพพิเศษซึ่งจะต้องสื่อสารกับคนที่พิการทางการได้ยินปัจจุบันท่านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการที่จะเขียนหลักสูตรสร้างหลักสูตรขึ้นมาเพื่อให้ครูทั่วประเทศนั้นสามารถจะสอนผู้พิการทางการได้ยินได้วันนี้แขกรับเชิญของเรามาอยู่ในรายการแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ไปชม VTR ก่อนว่าเป็นใครค่ะ
คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นคนดีได้และพร้อมทำคุณประโยชน์ต่อสังคมโดยเฉพาะกับผู้พิการทางหูหรือคนหูหนวกด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นเพื่อให้คนหูหนวกให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะงานช่วยเหลือคือความสุขดร.มลิวัลย์ ธรรมแสงแขกสนทนาในวันนี้
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านที่เคยชมรายการทีวีย้อนหลังไปสัก 20 กว่าปีที่แล้วคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะคะ ท่านจะส่งภาษามือตรงมุมขวาหรือมุมซ้ายของจอโทรทัศน์ในรายการรายการหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นรายการที่ฮิตมากในขณะนั้น ขอต้อนรับดร.มลิวัลย์ ธรรมแสงค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะเรียนถามอาจารย์เมื่อสักครู่นี้นิดได้เกริ่นเอาไว้ว่าอาจารย์เนี่ยก็อยากเป็นครูปกติธรรมดาเลยละค่ะ
ครับ
อะไรทำให้อาจารย์พลิกผันไปสนใจในเรื่องการสอนให้กับคนพิการทางการได้ยินค่ะ
ความจริงนี่ก็คือว่าในปีสักประมาณ11เนี่ยค่ะ2511ก็จะมีการประกาศทุนของรัฐบาลคือทุนกพ.ที่เรารู้จักเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ว่าต้องการคนไปเรียนทางการศึกษาพิเศษ
อืม
เราก็ยังไม่ทราบนะว่าการศึกษาพิเศษมันคืออะไรแต่ว่าเพื่อนๆอาจารย์ที่จุฬาคณะครุศาสตร์จุฬาบอกไปเถอะมีสอบอยู่ใกล้ๆที่จุฬานี่เองเป็นหน่วยสอบก็เลยไปสมัครสอบ การสอบได้นั่นเองจึงทำให้ชีวิตเปลี่ยนผันจากครูธรรมดาไปเป็นครูสอนคนหูหนวกค่ะ
ค่ะ
อืม
อาจารย์สอบได้หมายถึงว่าสอบชิงทุนได้ไปเรียน
ค่ะ
ที่อเมริกา
ค่ะ
เป็นวิชาอะไรคะ
เป็นวิชาการสอนคนหูหนวกค่ะการศึกษาคนหูหนวกค่ะ
ณตอนนั้นอาจารย์ทราบหรือยังครับว่าคือการสอนคนหูหนวก ตอนที่ไปสอบอะครับ
ไม่ทราบเลยไม่ทราบไม่ทราบวิธีสอนนะคะแต่
ภาษามือสักครู่
ครับ
ทราบว่าจะต้องไปเรียนเกี่ยวกับการสอนคนหูหนวกก็ถูกเพื่อนล้อเลียนเยอะแยะว่า
อืม
จะไปสอนอะไรคนดีๆทำไมไม่ไปเรียนการสอนคนดีๆไป
ครับ
ค่ะ
สอนคนหูหนวกนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็สนุกอะค่ะตอนนั้น
เรียนกี่ปีคะอาจารย์คะ
ครับ
เรียนปริญญาโทนี่3 ปีนะคะค่ะ
เขาสอนอะไรบ้างอะคะ
ก็สอนวิชาว่าคนหูหนวกนี่เป็นยังไงการที่คนเราจะสูญเสียการได้ยินเนี่ย
อืม
จะสูญเสียเพราะอะไรบ้างแล้วก็ลักษณะการได้ยินเนี่ยเราได้ยินอย่างไร
ครับ อืม
ได้ยินทางอากาศเข้าไปในหูหรือได้ยินจากทางหลังหูเนี่ยทางกระดูกอะไรก็ต้องเรียนอนาโตมี
อ๋อ เหมือนกายวิภาคไปด้วย
ค่ะมันก็ต้องเรียนกายวิภาคไปด้วยค่ะแล้วก็ต้องเรียนฟิสิกส์ของเสียงว่าเสียงเดินทางอย่างไร
อืม ครับ โอ้โฮ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ก็ยากอยู่สำหรับเราเป็นครูธรรมดานะคะ
ครับแล้วอย่างภาษามือล่ะครับอาจารย์ครับคือเขาจะมีการสอนเราด้วยไหมครับเบื้องต้น
ภาษามือเราก็ต้องเรียนค่ะเนื่องจากตอนนั้นไปเรียนที่อเมริกาเราก็ต้องเรียนภาษามืออเมริกัน
เอ้า
ภาษามืออเมริกันเอ๊ะแสดงว่าถ้าอย่างงี้มันไม่เหมือนกันเหรอครับอาจารย์ครับภาษามือของไทยเราหรือว่าของอเมริกัน
<laughs> ไม่เหมือนกันค่ะไม่เหมือนกันภาษามืออเมริกันก็ภาษามืออเมริกัน
อ๋
อ๋อ
ใช้กับคนหูหนวกในอเมริกาส่วนภาษามือไทยเราก็ใช้กันคนหูหนวกไทยใช้
เหรอคะ
อ๋อมันเป็นภาษาอย่างภาษาเราก็เป็นภาษา
ค่ะ
ภาษาท้องถิ่น
ไทยภาษา
เป็นภาษาท้องถิ่นค่ะ
อ๋อไม่
อังกฤษอะไรอย่างงี้
ไม่มีภาษากลของการนั่นเหรอคะ
อ้าว
สากลเนี่ยไม่มีนะคะจริงๆก็มี
ครับ
อ๋อ
แต่ภาษามือที่เราใช้ในการประชุมก็ตกลงกันคนหูหนวกก็จะตกลงกันว่า
อ๋อ
ถ้าไปเที่ยวจะใช้ท่าอะไรถ้าจะโรงแรมจะใช้ท่าอะไรเป็นการ
ครับ อ
อ๋อ
ตกลืงกันถ้าไม่เช่นนั้นก็ประเทศไทยก็ใช้อย่างหนึ่งประเทศลาวก็ใช้อย่างหนึ่ง
ม
อ๋อเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
อืม ใช่ครับ
เราก็นึกว่ามีภาษาสากลที่เขาสื่อสารกันได้ทั่วโลก
ถูกต้อง
แต่เขาก็ใช้ภาษามืออเมริกันซึ่ง
อ๋อ
ครับ
เหมือนเราใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อนะฮะความแตกต่างแล้วกันของ
เอ้ยแล้วกับอะไรอ่ะ
ค่ะ
ภาษาไทยกับภาษาสากลคือภาษาอเมริกันดีกว่าที่จะทำภาษามือใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
สมมุติบอกว่ารักของคนไทยเราจะทำเป็นยังไงดีฮะ
อืมรักเนี่ยนะพอดีคำว่ารักเนี่ยมันจะมีลักษณะที่คล้ายๆกัน
ถ้าเป็นสากลก่อน ครับ
รักนะรักนะคะ
รัก
อืม
แต่คล้ายๆว่าอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
หรือว่า รักอาจจะแต่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการหัวใจหรือความรู้สึก
อ๋อ
ท่าทางเขาก็จะอยู่บริเวณอก
ครับครับ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างในภาษาอเมริกันนะฮะ
ค่ะ ถ้าภาษาอเมริกันเนี่ยคือตัวเขียนหนังสือนะ
ครับ
จะแตกต่างกันเช่นตัว
อืม
L L O V E
คือตัวอักษรใช่ไหมฮะ
หาตัวอักษร นะคะ
แล้ววิธีนะฮะใน
อ๋อ
ค่ะวิธ
อเมริกัน
ภาษา
ี
ใช่ใช่อย่างนี้หรือเปล่าฮะที่เรา
คะ อย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วนี่คือตัว I ของภาษามืออเมริกัน
อ๋อนี่คือตัว I เหรอฮะ
I ค่ะแล้วตัวนี้ก็คือ
I
L
L
ค่ะแล้วจริงๆ U มันเป็นอย่างนี้ คำว่า
U
U อย่างนี้แต่รวมกันแล้วคนหูหนวกเขาก็คิดว่าเอาอย่างนี้ I love you
อ่ะรู้กันนะอย่างนี้นี่คือ
ค่ะ
I love you
ค่ะ
อันนี้คือภาษารักของคนไทย
ขอ
ทั่วโลก
ทั่วโลก
งคนหูหนวกทั่วโลกแล้วเดี๋ยวนี้แต่เริ่มที่อเมริกา
อ๋อ
อ่า
เริ่มจากคนหูหนวกอเมริกันคิด
อืมค่ะ
อ๋อแสดงว่า
ว่า I love you แทนว่าฉันรักคุณฉันรักคุณอะไรอย่างเงี้ยมันก็ชักช้าควัก
ครับ
อืม
ออกมา
<laughs> ทีเดียว
<laughs> I love you
เลย
พอกันไหมทีนี้ภาษามือเนี่ยมันหมายถึงการเอามือทำสัญลักษณ์อักษรหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
เลย ค่ะ ก็มีด้วยค่ะสมมุติว่าเป็นชื่อนะคะเป็นชื่อมาริวันเนี่ยนะฮะ
ครับ
M A A A เนี่ย M A
ครับ
L
L I W A N เนี่ย
อ๋อ
คือแต่ถ้ามาริวันชื่อภาษามือคือแว่นตาวางบนศีรษะ
เอ้า
อ๋อเป็น
แล้ว
<laughs> เป็นท่าทางที่เขาเรียก
เหมือนเป็นบุคลิกเขาอืม
อย่างสมมุติคุณกนิกาเนี่ยเธอจะทำผมบ๊อบเด็กก็จะเรียกอย่างเงี้ยเขาจะรู้ละคือ
ครับ
อ๋อคุณ
ชื่อคุณ
อ๋อ
กนิกา
กนิกาธรรมเกศร
เหมือน มีการจดจำว่าคนคนนั้นจะมีลักษณะท่าทางที่พิเศษ
นะคะ
ลักษณะเด่น
กว่า ลักษณะเด่นยังไง
ใช่เขาจะ
อืม
บ้าง
มองนะคะเขา
ค่ะ
อืม
จะมองลักษณะเด่นแล้วเขาก็จะตั้งชื่อกัน
ครับ
แล้วก็จะมารวมกันว่าตกลงเอาชื่อนี้นะเป็นอันว่า
อืม อืมอืม
ตกลงว่าจะใช้เรียกชื่อ
ครับ
ค่ะ
คนนี้
อาจารย์คะสถานการณ์ของผู้พิการทางการได้ยินหรือว่าคนหูหนวกในปัจจุบันเนี่ยในบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นไหมได้รับการดูแลจากภาครัฐแค่ไหนอย่างไร
ค่ะ ดีขึ้นมากค่ะดีขึ้นมาก ในสิ่งแรกก็คือทางด้านสาธารณสุขนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้จำนวนคนหูหนวกเนี่ยลดน้อยลง
ครับ
จากที่ตอนที่นั้นเข้ามาทำงานใหม่ๆมีเด็กหูหนวกมากมายเนื่องจากการที่เด็กมีปัญหานะคะหรือพ่อแม่เนี่ยไม่ทราบว่า
อืม
ตัวเองตั้งครรภ์แล้วก็เป็นหัดเยอรมัน นะคะ
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยเด็กผู้หญิงทุกคนทางรัฐบาลก็จะ มีวัคซีนให้
ค่ะ
ครับ
ป้องกันหัดเยอรมัน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้โรคหูน้ำหนวกก็หายไปเยอะ
ค่ะ
นะคะ
ในส่วนของภาครัฐเนี่ยเขาได้หันกลับมาดูแลในเรื่องของความเป็นอยู่หรือว่าการศึกษาแค่ไหนอย่างไร
มีมากขึ้นนะคะเดี๋ยวนี้มีกฎหมายการจัดการศึกษาคนพิการ มีกฎหมายของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะ
ครับ
ที่จะให้สื่อสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นล่ามภาษามือเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้รัฐบาลก็บังคับ นะคะกำหนดให้มีว่าเมื่อไหร่มีคนหูหนวกประชุมร่วมด้วยหรือคนหูหนวกไปทำกิจกรรมอะไรก็ตาม
อ่า อืม
ครับ
เขามีสิทธิ์ที่จะขอล่ามภาษามือ
อืม
นะคะอย่างนี้เป็นต้น
อืม
แล้วการเรียนก็เรียนได้ฟรีจนถึงปริญญาตรีตั้งแต่แรกเกิดหรือพบความพิการหรือจนจบปริญญาตรีโดยมีการช่วยรัฐดูแลมากขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วทางด้านของการรักษาหรือว่าการช่วยเหลือในอุปกรณ์ล่ะครับอาจารย์ครับ ของคนหูหนวกอะครับที่เป็นอยู่แล้วทางรัฐบาลเป็นไงบ้าง
ค่ะ อุปกรณ์นี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ชัดเจนเช่นเดี๋ยวนี้ถ้าเด็กเกิดมาเมื่อไหร่ก็ตามที่สูญเสียการได้ยิน
ครับ
เอาไป ตรวจรักษาได้ฟรีแล้วก็ได้เครื่องช่วยฟังฟรี
อืม
อืม
ราคาแพงด้วยนะคะเครื่องหนึ่งเนี่ยข้างหนึ่งประมาณ 13,500 บาท
อ๋อ
นะคะ
โอ้โฮ
แล้วก็ลักษณะของการใส่เครื่องช่วยฟัง
ค่ะ
<coughs> นั่นคือคนที่หูตึง
ค่ะพอจะได้ยินอยู่บ้างค่ะ
ได้ยินอยู่บ้าง ทีนี้สำหรับเด็กที่เกิดมาแล้วก็พิการทางหูเลยเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถจะใส่เครื่องช่วยฟังเข้าไปตอนเด็กๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะใส่ได้เลยค่ะใส่ได้ตั้งแต่ อายุสักเท่าไหร่ก็ใส่ได้ค่ะเพราะว่าเป็นการทำ ที่ดีที่สุดอะค่ะเป็นการช่วยเหลือที่ดีที่สุดคือต้องให้เขาได้ยินโดยเร็วที่สุดฟื้นฟูโดย
ครับ อืม
อืม
เร็วที่สุดฟื้นฟูก็คือว่าไม่ได้ยินให้ได้ยินโดยเร็วที่สุดก็สามารถใส่เครื่องช่วยฟังได้
คือ จะเป็นลักษณะที่เราเคยเห็นกันหรือเปล่าครับหรือว่า
คล้องหลังหูเนี่ยค่ะค่ะค่ะ
อ๋อของหลังหูใช่ไหมครับอันนี้คือเทคโนโลยีที่ใช้กันปกติ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้เครื่องช่วยฟังเนี่ย มีประสิทธิภาพสูงค่ะ
ครับ
ค่ะ
ช่วยให้ได้ยินมากทีเดียวถ้าไม่กระตุ้นเนี่ยนะคะหูเราก็หูของเด็กก็จะปฏิเสธเสียงไม่ได้ยินเขาก็ไม่สนใจ
อืม อื
อืม
นะคะ
ม
การใส่เครื่องช่วยฟังแล้วก็ต้องมีพ่อแม่ที่จะเลี้ยงดูแล้วก็จะต้องพูดกับเขา นะคะหลายคนที่ ที่ลูก หูหนวกแล้วไม่กล้าพูดกับลูกมันยิ่งทำให้ความพิการของลูกนี่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
อืม
จริงๆเวลาเราอุ้มเด็กเนี่ยนะคะ
ครับ
เด็กก็จะสามารถรับรู้ถึง เวลาเราพูดมันจะกระเทือน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันมีการสั่นสะเทือนลูกก็จะรับรู้ได้ว่านี่พ่อแม่พูดอยู่แล้วเราอุ้มเขาอยู่เขาก็มองปากเราอยู่นะฮะ
อืมอืมอืม
อ๋อ
ถ้าเขาใส่เครื่องช่วยฟังเขาก็พอจะเรียนเสียงได้บ้าง
โอ้โฮ
ค่ะ
พี่นิดเห็นว่างานหนึ่งของอาจารย์คืออาจารย์เขียนหนังสือวิธีการอ่านริมฝีปาก
ค่ะ
อันนี้ก็คือวิธีการหนึ่งในการที่จะสอนให้เด็ก
ค่ะ ค่ะในการสอนเด็กเวลาเด็กโตแล้วมาโรงเรียนเนี่ยนะคะเขาใส่เครื่องช่วยฟังเครื่องช่วยฟังเนี่ยได้ยินไม่ชัดเขาก็ต้องดูปากประกอบ
ครับ อืม
นะคะ
คนปกติทั่วไปธรรมดา มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนในการที่จะต้องเรียนรู้ภาษามือบ้างเพื่อจะติดต่อสื่อสารกับคนที่เขามีปัญหานะคะอาจารย์คะ
การเรียนรู้ภาษามือก็เหมือนเรารู้อีกภาษาหนึ่งเป็นความสามารถพิเศษ
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วมันเป็นโอกาสที่จะได้สื่อกับเพื่อนมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
ถ้าเป็นยิ่งเป็นดารายิ่งจะเป็นบุคคลในสังคมที่ทำภาษามือได้เด็กหูหนวกจะตื่นเต้นมาก
อืม
แล้วจะรักเขาจะมุ่งมั่นที่อยากจะไปเจอเพราะ
เออ
ครับ
คนนี้ทำมือได้เนี่ยนะคะ
อ๋อ
เออ
อย่างในสมัยก่อนเนี่ยพระท่านพลเอกเปรมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
พลเอกเปรมติณสูลานนท์ท่านมาเยี่ยมที่โรงเรียนเนี่ยท่านเตรียมทำภาษามือไว้เลย
อา
เด็กก็จะชอบมากเด็ก
<laughs> เออ
ครับ
ก็จะชอบและเคารพท่านมากที่ท่าน สามารถทำมือได้ใครก็ตามที่ทำมือเดี๋ยวนี้
อืม
I love you อย่างนี้เขาก็จะชอบกันมากว่ารู้สึกเขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมคนก็รู้จักภาษาเขา
อื
เออแต่เท่าที่สังเกตเนี่ยเด็กๆที่มีความพิการทางหูเนี่ย
ม
ค่ะ
เขาจะอารมณ์ค่อนข้างดีกว่าที่พิการทางด้านอื่นหรือเปล่าคะ
ก็คนหูหนวกเนี่ยเขาเป็นคนของสังคมเขา
ไม่รู้นะ
ครับ
ชอบเขาเรียนรู้ด้วยตาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
การสื่อสารทั้งหลายทั้งปวงก็เห็นก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเขาก็ไม่มีความพิการอย่างอื่น
อืม
เขาสามารถทำได้หมด
เดี๋ยวนี้ขายของกันเสียงเจี๊ยวจ้าวเลยนะคะอืมแบบว่า
เอ๊ะแต่คือจริงๆ
ขายเก่งนะคะขาย
<coughs> ขายเก่ง
ครับ
เก่งกว่าคนหูดีสังเกตที่สุขุมวิทเนี่ย
มาก ค่ะ
คนหูหนวกจองทั้งถนนเลยทั้งสองข้างเลย
ทั้งนั้นเลย ค่ะ
ครับ
ขายเก่ง ขายได้ดีกว่าคนปกติซะอีก
ค่ะ คนทำคนปกติด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่จริงๆเป็นหน้าที่น่าเรื่องที่น่าจะเรียนรู้มากเลยนะครับเหมือนถ้าเกิดว่าเราพูดภาษาต่างชาติไม่ได้แล้วเราไปในต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยครับเราก็ต้องเขาเรียกว่าใช้ภาษามือ
อืม
ใช้ภาษามือเยอะทีเดียวใช่ค่ะ
หรือภาษากายใช่ไหมครับคือในการสื่อสารกับเขา
ค่ะ
อยู่ไหนอะไรยังไงเท่าไรใช่ไหมครับ
มันต้องทำอะไรให้มันเยอะด้วยนะ
ค่ะ
เช่นจะต้องออกหน้าตาจะต้อง
ท่าทางใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือแต่น่า
<laughs> เป็นนักแสดง
ถ้าอย่าง
สนใจ
ได้เลย
คุณนิดนะคะเด็กหูหนวกก็จะเรียนรู้ได้ง่ายจะเข้าใจได้ง่ายเพราะใช้สีหน้าท่าทาง
อืม
ค่ะ
ดีนะคะ
ครับ อืม
ก็นี่ทีนี้ เราจะพักกันก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อถึงเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการทางการได้ยินทีนี้
ครับ ครับผม
ปรึกษาอาจารย์ว่าเราจะลาบอกพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาทำยัง
อ่ะใช่
รอรอรอ
ไงคะ
รออันนี้คือรอนะ
รอ รอค่ะรอกระติกมือนิด
รอสักครู่
รอสักครู่เดี๋ยวกลับมาทำไงฮะอาจารย์
รอ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
สักครู่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรากลับมาในเบรกหน้ากันนะฮะกับ
เดี๋ยวมา
Bonus Life ในช่วง Bonus Talk ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาครับ
<laughs>